ลองดูใกล้ๆ ใกล้เกินไหม ถือว่ามาถึงพิโลกแล้วนะ
มอสมาแน่
นี่เรามาปลูกบ้าน เอฟ ซี นะคะ ฮัลโหลทุกคน มอสกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ มอสอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ ตลาดใต้ และอยากจะบอกว่ามอสไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้มอสก็มากับนี่จ้า แม่มอสเองนะคะ พาเข้าตลาด
Let's go
ระวังรถ Let's go รถมา เข้ามาปุ๊บโอ้ยเขามีเสื้อผ้าขายเหมือนเดิมนะ
เสื้อผ้าขายเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ยังขายอยู่เหมือนเดิม คือผลไม้อะไรเงี้ยเยอะมาก ปลาสดๆก็เยอะมากนะทุกคน เฮ้ย อันนี้เราเจออันนึง อันนี้คือไข่มดแดงใช่ไหมคะ
ไข่มดแดง
ขายถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสองร้อย
อันนี้ถุงละสองร้อย ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรกันนะพี่
อ๋อเอาไปแกงเลียงแกงเลียง
เอาไปแกงเลียง อ๋อ นี่ มันคือไข่มดแดง แล้วเขาก็จะมาแกงเลียงกับ อันนี้เขาเรียกใบ
ผักหวาน
ใบผักหวานนะ ผักหวาน ไข่มดแดง ขายอะไร ขายปลาเหรอ
ค่ะปลาเกลือค่ะปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวนะคะ ที่นี่เขาเรียกปลาเกลือในปลาแดดเดียว เป็นปลาอะไรอ่ะ
อ่า เป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะถาดละหกสิบบาท
เอาผักวางงี้เลย มีผักอะไรบ้างเนี่ย มีผักกระเฉด ถั่ว เกดอะ
<laughs>
แหมชะอมกำละเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
นี่สิบบาท แล้วถ้าต้นหอมผักชีอะคะ
ตามละสิบเท่ากันเลย
กำละสิบบาทนะที่นี่ทุกคน ถ้าอยู่อเมริกานี่ เอ่อ ประมาณหนึ่งร้อยบาท
กินที่นี่ให้อิ่ม
นี่ยิ้มหวานด้วยนะร้านนี้เนี่ย เอ้ยขายผักขายผัก แล้วผักเดี๋ยวนี้นะเขาเขาสแกนจ่ายหมดแล้วนะ ขอยิ้มอีกทีได้ไหมคะ อันนี้หวานไม่หวานล่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินเมนูเด็ด มิมปิ้ง
ฮะ มิมปิ้ง
มิมปิ้ง
มีหรือเปล่า คราวที่แล้ว ป้าเขาบอกว่าหมด วันนี้เราลุ้นอ่ะอ่ะลุ้นกันเว้ย
วันนี้อาจจะไม่หมดลุ้นตามไป
คือมันจะมีเมนูหนึ่งเว้ย มันจะเป็นแบบมิมปิ้ง แล้วคราวที่แล้วที่เรามาแล้วมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันหมดฤดูกาล แล้ววันนี้เราก็จะไปลุ้นกันนะว่า ว่า ว่ามีหรือเปล่า สวัสดีค่ะ อ้าว เดี๋ยวเมื่อกี้แม่ก็บอกว่า แม่อะไรซื้อกล้วยไหมซื้อกล้วยไหม เราก็แบบจะไปดูมิม ปรากฏ เออหน้าคุ้นๆนะ พ่อเอง เอามาทำอะไรคะ อ๋อมาซื้อ แต่ตะโกนขาย อ๋อ บ้านหมอเป็นคนตลกนะ ตลกไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูมิ้มกันไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ระหว่างทางมันก็เป็นอะไรที่แบบน่าแวะมากเลยทุกคนดูดิเยอะไปหมด น้ำช่อดอกมะพร้าว มันแต่ไม่ใช่น้ำมะพร้าว
ไม่ใช่ค่ะ ออกจากช่อดอกมะพร้าวน้ำหอมค่ะพี่
มัน
เราจะเอามีดไปกรีดตรงช่องวงของมันคล้ายๆน้ำตาลสด แต่ว่าตัวนี้ออกจากช่อของมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
น้ำช่อดอกมะพร้าวใครเคยกินบ้าง เคยกินปะ
อ๋อเคยกินเป็นเด็ก
ป่ะใช่มิมป่ะ
ใช่ มิมปิ้ง พึ่งพึ่ง
ผึ้ง
อ้าวพึ่ง
มันคือผึ้ง ผึ้งกับมิมต่างกันยังไงอะ
มิมจะหลังเล็กพึ่งจะหลังใหญ่ พึ่งปิ้งค่ะ
ผึ้งปิ้ง
ค่ะพึ่งย่างอะไรนี่แหละ
อ่า เท่าไหร่คะหนึ่งอัน
ห่อละร้อยค่ะ
ห่อละหนึ่งร้อย นี่คือ ผึ้งปิ้งนะทุกคน จะเป็นเมนูที่เราตามหาตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ มาแล้ว
วันนี้ไม่ต้องมาเก็บน้ำลายส้มอ่ะ
นี่คือผึ้งปิ้ง มันใส่อะไรบ้างคะพี่ข้างใน
ใส่พริกไทยกับเกลือแค่นั้นแหละค่ะ
มีใส่พริกไทยกับเกลือ มา นี่นี่ลองดู ลองดูใกล้ๆ ใกล้เกินไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อร่อยด้วย
มันจะมีน้ำ เหมือนเป็นตัวอ่อนผึ้งใช่ไหมคะ มันเป็นตัวอ่อนผึ้ง แล้วมันจะเป็นน้ำน้ำกินไปแล้วมันก็จะแบบนิ่มๆหนึบๆหยึมๆ บวกกับพริกไทย
อร่อยเนี่ยห่อละร้อยค่ะ
บอกว่าอะไรเดี๋ยว ถ้าคนเคยกินจะบอกว่าอร่อย แต่ถ้าคนไม่เคยกินมันก็จะแบบแปลกๆหน่อย อ้าว ตอนนี้ แปดโมงเช้า
เวลาแปดนาฬิกา
อ่าลื่น
บอ คือเรามาใกล้ช่วงแปดโมงเช้าใช่ไหม ตลาดก็เลยทุกอย่างหยุดแป๊บหนึ่งนะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ แม่เรียกอะไร
ปลาเห็ด
นี่คือปลาเห็ดนะคะ ไม่ใช่ทอดมัน พี่เรียกอะไรคะ
เหมือนกัน ทอดมันปลาเห็ดแหละ
ทอดมันปลาเห็ด <laughs> แต่เจ้าของร้านเขาบอกว่าต้องเรียกทอดมันปลาเห็ด นี่ทอดร้อนๆเลย
จากจากต่างประเทศเท่าไหร่ครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ อ๋อ สวัสดีค่ะ
พี่มอสสวัสดีครับ
โอ้ขอบ สวัสดีค่ะ เอาละ เราเจอ เอฟ ซี แล้ว
ติดตามตลอดครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อาหารการกิน
อ่า ขอบคุณมากนะคะพี่
ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เราเจอ เอฟ ซี คนหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ชื่ออะไรเอ่ย
หญิงค่ะ ชอบดูที่ ที่พี่เป็นนักดับเพลิงอะ
ทอดมันมาแล้วจ้า
อ๋อ ชอบดูเกี่ยวกับอาชีพคนไทย ติสั่งอะไร
สั่งก๋วยจั๊บพิเศษ
พิเศษ
พิเศษด้วย
ไม่ไม่ธรรมดาด้วย
ใช่ไม่ธรรมดา
ยี่สิบห้าบาท จะมีขายอีกเหรอ โอ้โห พิเศษสามสิบ ถ้าในกรุงเทพนี่หาไม่ได้แล้วนะ นี่นี่ เอฟ ซี นะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพี่ปิ้งครับ
พี่ปิ้งไง นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี ส่วนมากชอบดูคลิปไหนเป็นพิเศษไหม
ทุกคลิปถ้าได้ได้เปิดดู
เออ อ่า
อันเก่าเป็นปีก็ดูย้อนกลับไปดูเรื่อยอะครับใช่ใช่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ร้านแบบปลาทอดหมูทอดตอนเช้าๆเยอะมากนะ
ดูก่อนนี่ของใครเนี่ย
แน่แน่แน่
นี่ของใครนี่ส้มเนี่ย
แน่
ส้มแม่พาเนี่ย ของเจ๊น้ำพานะเจ๊
พึ่งทอง
นี่นะนี่นี่นี่เธอลองกินนี่นี่ขนาด
นิพาเจ๊นิพา ยี่ห้อนี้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 
ยี่ห้อนี้
เออเออลองกินเลยจะว่าอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อหนูไม่เคยกินเลยค่ะ
อร่อย
เอาเลย
ไหนลองชิมหน่อย
มาก
เอาเลยไม่ต้องหน่อยอ่ะ
เจ้าของสวนส้ม
อร่อยจริง
ทุกคนคะ อันนี้คือส้มแม่มอสเอง แล้วนี่พี่เขาเป็นลูกค้านะเขาบอกว่าลองชิมลองชิม
ๆค่ะอร่อยอร่อยจริง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราชิมหน่อยเราชิมหน่อย
อร่อย
อืม
สุดยอดอ่ะเป็นไง
เราไม่ได้โม้นี่ไม่ใช่หน้าม้านะ
อร่อย
ๆซื้อทีละห้าโลสิบโลเลย
เรามาร้านนี้เราชิมนะ แล้วเราก็ไป ร้านนี้ใจดี อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เอาส้มแม่มอสมาขาย
เดี๋ยวส้มแม่แก
มีทุเรียนด้วย สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นหมอนทองนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์นะ ประมาณ ห้าหก เหรียญเองอะทุกคน มันฟินมาก มันฟินมาก ทุกคนเห็นเหงื่อมอปะ อยากจะบอกว่า แปดโมงเช้า สามสิบเอ็ดองศาดูเหงื่อ เหงื่อเต็มหน้าเลย สวัสดีค่ะ นี่ ก็คือแม่มอสอะเขาจะขายส้มใช่ไหมคะ แล้วก็แม่ค้าในตลาดเนี่ย หลายเจ้าเขาก็รับส้มจากแม่ไปนะ แต่เดี๋ยวจะไปกินอันนี้หน่อย ขนมครก
เป็นต้นหอมอย่างเดียวค่ะ
เป็นต้นหอมกะทิแบบนี้ เอาหนึ่งกล่อง
จ้า เดี๋ยว
ขายถึงกี่โมง
ประมาณสามโมงค่ะ
สามโมงก็คือเก้าโมงเช้านะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือคนพิษณุโลกเขาจะพูดสามโมงนะไม่ใช่บ่ายสามนะบ่ายสามคือตลาดวาย
โอ้โห ติดแบบติดแบบแบบแบบนี้เนาะเก้าโมง
เออ
<laughs> สามโมง ขอบคุณค่ะ
สิบบาท
สิบบาทเองเดี๋ยวดูนะว่าสิบบาทเยอะขนาดไหน นี่ขนมครกโบราณสิบบาทคือของสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทมีไหมเดี๋ยวนี้
ก็ยังได้อยู่หมูปิ้งห้าบาทแล้วก็ยังมีผักบางอย่างของชาวบ้านก็ยังห้าบาทกำห้าบาทกำห้าบาท
อ่า เอ อแต่นี่ อยากจะบอกว่าขนมครกก็ร้อนเหงื่อเราก็ร้อนอืมมันจะหวานมันเนาะ
กรอบ
อืมกรอบนอกนุ่มในหวานมันอืมแล้วก็ร้อนด้วยจริงๆตลาดนี้เนี่ยเขาเริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิดตั้งแต่ตีห้าก็เปิดแล้วจ้ะ
อ๋อตีห้า
ตีห้าเปิดแล้ว
อ๋อแล้วก็จนถึงกี่โมงมันเริ่มวาย
สามโมง
สามโมงอ่ะ
เก้าโมง
บอกแล้วคนพิษณุโลกแท้ๆจะต้องพูดสามโมงนะสามโมงคือเก้าโมง
เก้าโมง สามโมง เก้าโมงค่ะ
เก้าโมงเช้าถ้าถ้าแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าก็คือสองโมงเช้า
สองโมงแล้วถ้าบ่ายสอง
บ่ายสองก็บ่ายสองปกติ
อ๋อไม่ใช่สองโมง
ไม่ใช่
อ่ะ
บ่ายสอง
พยายามเข้าใจนะคะเนี่ยคนพิโลกนี่คือหมี่หมี่หมี่กะทิรอบที่แล้วเรามานะคะแล้วก็เจอพี่เขาขายหมี่กะทิแต่ตอนนั้นเรามาแล้วเหมือนหมดมันหมดเพราะว่าเรามาสายวันนี้เรามาเร็วตัวพี่จบปริญญาตรี
ใช่
แล้วทำไมถึงเลือกมาขายหมี่กะทิ
ก็ทำงานสักคนหนึ่ง แล้วก็อยู่บ้านสักคนหนึ่ง คล้าย ๆว่าดูเด็ก
อืม อืม
แฟนเขาให้ ให้ทำอย่างงั้น
พี่ก็บอกมีเต้าหู้มีมีหมูมีอะไรด่ะไข่ถั่วงอกเต้าเจี้ยวแล้วก็เป็นหมี่สีชมพูแบบนี้เฮ้ยเราจะบอกว่าจริงๆครั้งแรกอะชอบอะมันจะมันจะแบบหวานหวานเค็มๆแล้วมันมันนัวๆค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่หากินยากนะก็คือขนมเบื้องโบราณข้างในมันจะใส่เป็นอะไรบ้างคะข้างใน
อ๋อ ข้างในมีถั่วงอก มี มีหัวไชเท้า มีไข่ มีผักช
อันีนี้
มีกุ้ง
อ๋อ
มีถั่วลิสงค่ะ
อันนี้ขายอ่าอันละเท่าไหร่คะ
สามห้าค่ะ
อ้าวแวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่อันนี้อะไรคะ
ไดโนเสาร์จ้า
อันนี้ไดโนเสาร์จำได้เมื่อสามปีแล้วน่าจะเป็นจระเข้
ค่ะ
วันนี้วันนี้มีอะไรมี
ไดโนเสาร์ก็จระเข้
มีไดโนเสาร์กับจระเข้ เดี๋ยวเราต้องชิมนะคะทุกคนโอ้ยแม่ถือก่อนร้อน <laughs> ร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปียังเป็นคนเดิมตั้งแต่รุ่นแรกเลยนี่ ชื่อเฮียอะไรคะเนี่ย
ได้ ชื่อโกเล็กครับ
ตัวเล็กนะ
ร้านโกเล็กตลาดใต้
อยากให้ฟังเสียง หืม หืม กรอบมาก จากข้างในมันแบบยังมีความ นุ่มๆยืดๆอ่ะ ต้องน้ำเต้าหู้แล้วล่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮะฮะ โอ้โอ้โอ้
ดูพี่มอสทุกวันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเราเจอ เอฟ ซี เราเจอ เอฟ ซี แม่ถือหน่อยแม่ถือหน่อย ตอนนี้คือพี่ตะกล้องของเราก็คือแม่มอสนะคะนี่ เอฟ ซี
โอ้ยวะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอยค่ะ ปอยปอยปานปาน
ปอยกับ
น้องป่านค่ะ
ปานเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
พี่น้องกัน
อ๋อนี่
ปอปอ
ปอปอนะสองปอนะคะ ขายอะไรขายอะไรที่ร้านขายอะไรบ้าง
จอปูจอปูแล้วก็ซาลาเปา
จอปู
จ๊อบอ่ะมีจ๊อบปู มี
แล้ว
ซาลาเปา
มี
ซาลาเปา
จ้า
ซาลาเปา
จอปูทำเองเลยค่ะที่บ้าน
นี่ไงจอปูทำเองของที่ร้าน
ทำเองเลยเหรอ
ใช่ของที่บ้านเองทำที่เลย
อ๋อ ปอปอขายเปา ปอปอขายเปา มีแล้วก็มีจ๊อบปู เออ
ใช่ครับ
นี่แม่เมนูไหนขายดีสุดคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นจอปูก้อนนะคะ
สามารถไอเนี่ยพี่ตัวนี้แล้วก็ตัวปูก้อน
จ๊อบปูก้อนนะ
ดีใจมากๆเลย
นี่นี่ นี่ขอบคุณด้วยนะ มีทั้งซาลาเปาแล้วก็
ค่ะ จอปู
จ๊อปูนะ นี่สามารถมาที่ร้านนี้ได้ดูป้ายนี้ไว้นะคะ แล้วอยากไปอเมริกาปะดูคลิปมากๆอ่ะ
อยากค่ะ รอพี่มอสอยู่เดี๋ยวรอไปหาพี่มอส
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมพี่มอสเลย
เดี๋ยวไป
อ่า วีซ่าพร้อมอ่ะวีซ่าพร้อมเปล่าเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวไปเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากนะคะพี่พาค่ะ นี่คุณลุงเขาก็เห็นเดินเดินถือขายอย่างนี้ด้วยนะคะ ขายดีสุดน้ำพริก อันนี้ป่ะคะปลาร้า
มีปลาร้าสับค่ะ แล้วก็แจ่วบองพวกกะปิ
นี่ปลาร้าปลาร้าสับ
กะปิผักทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่โชว์ทักษะการมัดยางอ่ะปั๊บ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  ร้านนี้ขายอะไรขาหมู
ขาหมูเป็ด
ขาหมูเป็ด
ขาหมูดังในตลาดใต้คนขายใช่ไหมที่ดังอ่ะ
อ่าชื่อพี่อะไรถ้าดังอ่ะ
ฮะชื่อแบนครับ
ต้องดังกว่านี้ค่ะถ้าดังอ่ะ
นะชื่อแบนครับ
อ่า <laughs> พี่แบนนะ
ขายพวกพะโล้ครับ
อืม
เป็ดพะโล้ขาหมูพะโล้ไข่พะโล้เต้าหู้พะโล้ครับ
ดีค่ะอันนี้ขายอะไรคะ
เค็มค่ะ
กรอบเค็มอ๋อมันจะคล้ายๆคองแคงอ่ะนะ ลองชิมดู มันจะหวานๆแล้วเหมือนมีพริกไทยมีผักชีอยู่ข้างในอืมอร่อยดีนะปกติขายตรงขายตรงนี้ประจำเหรอคะ อืมแล้วแต่แม่ค้า
ที่จะว่าง
อ๋อแล้วแต่นะคะตามใจแม่ค้าลุ้นเอานะถ้าใครอยากกินกรอบเค็ม
ทำเองครับ
จริงเหรอ
ครับ
โอ้โห
เนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
คือปกติงานฝีมือเราจะต้องนึกถึงผู้หญิงโอ
ครับ
้
อันนี้ตะกร้ารักโลก
อ๋อ
ลดขยะ
ใช้เป็นแบบถุงอย่างนี้แล้วซื้อกับข้าวก็ใส่ให้เขาใส่ไปเลย
ใช่อย่างนี้เลย
ใบเท่าไหร่แบบเนี้ย
อย่างนี้สามร้อยห้าสิบครับ
ใบหนึ่งนี่ใช้เวลาทำนานไหมคะอย่างอย่างใบอย่างใบเนี้ย ทำ
วันนึง
หนึ่งวันต่อหนึ่งใบอ๋อแล้วถ้าแบบเนี้ยคะ
อย่างนี้ก็สี่ใบ
แบบนี้หนึ่งวันได้ประมาณสี่ห้าใบนะคะอันนี้ขายเท่าไหร่
ห้าใบ อันนี้หกสิบบาท
ติดตามแล้ว
อันนี้คือคือที่ติดตามเพราะว่าพ่อกับแม่นี่ยืนกดดันให้ติดตามมาเนี่ย
ใช่
ใช่ นี่นี่
หลานเคยมันบอกให้อยู่
อ๋อ
ไอ้แดนน่ะ
อ๋อ
มันบอกให้นายงติดตามด้วยนะบอกกันนะ
ใครที่อยู่พิษณุโลกแล้วได้ดูคลิปนี้นะคะและยังไม่ได้กดติดตามนะคะต้องกดติดตามเหมือนพี่นะคะพี่สองคนนี่กดติดตามแล้วนะและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
จ้า
จ้า
แชร์
มา
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ตะ นี่กดตามให้ยัง
โอเค
ช่องไหน
ช่องไหนวะหนูลืมไปแล้ว
อาหารเจ
เอฟ ซี เลยนะเนี่ยดูทุกวันเลยเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วขายอาหารเจ เอฟ ซี
ดูทุกคลิปเล
อ่าอยากไปอเมริกาเหรอไปขายอาหารเจที่อเมริกา
ย แฟนนะดูทุกวันแต่อยู่อยู่หลังบ้าน
อ๋ออุ้ยถ้าเขารู้ว่าหนูมานี่ให้ให้เรามาบุกถึงหลังบ้านเลยนะนี่เรามาบุกบ้าน
ไปขายได้เชิญ
เอฟ ซี นะคะ แล้วขายอาหารเจมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะยี่สิบกว่าปี
นี่ค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกล้องนะ
อะไรนะตัวจริงตัวจริงเป็นไงนะตัวจริงเป็นไงนะ
สวย สวยกว่าในกล้อง
อันแน่นี่ไงนี่นี่นี่ไม่ใช่หน้าหมานะนี่ของจริง
และฝากบอกด้วยสงสารตากล้องที่สุด
<laughs> ทำไมสงสารเรื่องอะไร
ไม่เคยเอาออกกล้องเลย ก็ดูไปแคมปิ้ง
อ๋อชอบแคมปิ้งนะ
แคมปิ้ง แล้วก็ดอลล่า
<laughs> เดี๋ยวที่เจอแฟนคลับดอลลาร์อีกแล้ว
อูครับ
พี่อู๋นะคะขอบคุณมากๆที่เป็น
ครับ
เอฟ ซี มอสนะคะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเหมือนกันครับ ครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ
ตามเราตลอดเวลาเลยเนี่ย
อ่าขอบคุณดูอะไรชอบดูคลิปไหน
ทุกอย่างเลยที่อเมริกานะเพราะว่าลูกชอบลูกไปไอ้นิวเจอร์ซีย์มา
อันน่ะ อ๋อ
อืม
แล้วคุณแม่ไม่อยากไปมั่งเหรอคะอเมริกา
อ๋อเดี๋ยวรอลูกก่อน
<laughs> นี่นะคะพี่อะไรคะชื่อพี่อะไร
กาหลง
พี่กะกาหลง
จ้ะ
พี่กาหลงนะคะนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี แล้วก็ลูกสาวด้วยใช่ไหมอ่ะอันนี้
ลูกสาวด้วยหนุ่งหนิงหนุ่งหนิง
อาหนุ่งหนิงอ่ะหนุ่งหนิงตอนนี้อยู่กับแม่นะจ๊ะ
เออ อยู่กับแม่
<laughs> โอเคพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็มาอุดหนุนข้าวผัดได้นะจ๊ะ
โอเคโอเคจ้า
ป่ะเดี๋ยวอยากจะบอกว่า ตรงเนี้ยเขาจะมีแบบเป็นข้าวผัดเป็นกาแฟอะไรตอนเช้าใช่ป่ะมากินประจำเลยเหรอสั่งอะไร
ใช่
วันนี้สั่งอะไร
วันนี้กาแฟร้อนไข่ลวก
งงเอ็ด
กาแฟโบราณแก้วละเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
แก้วละสิบสอง
นี่ก็สิบสองเท่ากันค่ะ
อืม
ทุกอย่างสิบสองหมด ถ้าเป็นร้อนนะคะ
เป็นไงคะ เค็มมาสิ เมื่อกี้เห็นใส่ซอสไปเยอะ อืม อันนี้ไข่กี่กี่กี่ฟอง สองฟอง ไข่สองฟอง ถ้วยเท่าไหร่คะแบบนี้ สิบห้าบาทนะ ไข่ลวกตอนเช้า เพิ่มพลัง นี่
ทอดเต้าหู้ทอด
เจอุที่เมื่อสามปีที่แล้วเรามาปิดแล้ววันนี้
ไม่เจอวันนี้ก็ไม่เจอ
แล้ววันนี้เราก็ไม่เจอนะคะ นี่เรามา เรามาก็เจอแต่ป้ายนะคะ น้องมอสมาแล้วนะคะ แต่ว่าเจอแต่ป้ายนะคะ ไม่ได้ชิมสักทีเนี่ยว่ารสชาติเป็นยังไง เห็นแม่เขาบอกว่าอร่อยมากค่ะ หาตัวจับยากเนาะ
หาตัวจับยากใน
ในอะไร ในตลาดใต้
ในตลาดใต้
เมื่อกี้เราไปเติมพลังมาแล้วนะจ๊ะ เรากินไข่ลวกมาเรียบร้อยแล้ว ตลาดเขาจะวายก่อนไหมเนี่ยแม่ นี่มันจะเก้าโมงเช้าแล้วนะ
ป่ะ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 ยังไม่ไม่วายดี
ต่อไปเดี๋ยว
ใกล้จะวายแล้วป่ะ
โอเค คือว่าตลาดใต้อะมันจะมีแบบ คือนึกออกไหม ถ้าเราแวะทุกร้าน คือคลิปนี้น่าจะเป็นหลายชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นแบบบางร้านเราอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายทุกร้านนะคะ อุ้ย <laughs> คือตรงนี้ก็จะเป็นหมูของสด โห <laughs> เสียวมือแทน แม่แถวนี้เราต้องยืนสงบเสงี่ยมนะ มีดเยอะแต่ละคนมีดคมมาก มีคนบอกว่าเขาดูคลิปที่ที่ไปรับที่สนามบินเขาบอกว่าโอ้โหแม่แบบเฟี้ยวมากจริงแม่อายุเท่าไหร่หรอคะ
ห้าแปด
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดโอ้เก่งจังเลย มาขายทุกวันเลยเหรอคะ ขายอะไรบ้างเป็นปลาสด
ขายปลาสดปลาเทโพ
ปลาเทโพ คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ อันนี้เตรียมกลับบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ยล้างเขียงละ นี่ มาอุดหนุน
จะหมดเวลาแล้วลูกตะเพียนต้มเค็มค่ะ
ปลาตะเพียนต้มเค็มอยากจะบอกว่าอร่อยมาก มันต้มนานๆแล้ว ปกติปลาตะเพียนอ่ะก้างมันจะเยอะ แต่ถ้าเราต้มแบบนานๆดีๆมันจะเปื่อยใช่ไหมคะคุณยาย
จ้า
นี่โทษนะคะ คุณยายอายุเท่าไหร่เหรอคะ
เก้าสิบ
ฮะ จริงปะเนี่ย
เองเก้าสิบสิบสองวันวันนี้แล้ว
อันนี้คือแม่ค้าที่อายุมากที่สุดที่หมอเจอนะ ก็คือคุณยายทองอยู่อายุเก้าสิบ เก้าสิบเป๊ะ แข็งแรงมากคุณยาย
ชิ้นละร้อยยี่สิบ
ชิ้นละร้อยยี่สิบนะ ขายตั้งแต่ชิ้นละเท่าไหร่คะคุณยาย
ก่อนนี้ขนาดนี้ก็ห้าสิบ
ห้าสิบเนาะ เดี๋ยวนี้อะไรมันก็ค่าใช้จ่ายแพงขึ้นอืม
แพงหมด จ้า
มาตัวจริงมาแล้วเว้ย
อ่า
ดูดูทุกวันเลย
โอ้จริงปะเนี่ย ไหน
เราดูคลิปประสุดดูเลย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยดูตลอด
ขายอะไรคะตรงนี้
ผลไม้ครับผม
ผลไม้ มีเงาะมีสละ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ ที่เป็นอย่างเงี้ยของผลไม้เยอะมาก ชอบดูคลิปไหนเป็นพิเศษ
ชอบดูเวลาไปไปช้อปปิ้ง
อ๋อเขาใส่ช้อปปิ้งนะดูวันนี้ซะก่อน วันนี้แนวไหนจะแม่ค้าเนี่ย แม่ค้าที่นี่แต่ละคน
ชุดลมโชยค่ะ
ชุดลมโชยลมกก
บ้านเมืองนี้เป็นยังไง
อ่า
ตลาดเขาเป็นยังไง แล้วพอเราทำเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วเคยอยากจะแบบไปเที่ยวมั้งมะ
อืมไม่อยากค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเดินทาง
อ่ะ ไม่
ไม่ชอบเดินทางค่ะ
ไม่ชอบเดินทาง งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวดูคลิปมอสเอาแล้วกันนะคะ <laughs>
โอ้ค่ะ
อันนี้เป็น สละนะ ใครเคยกินบ้างสละกับอะไรนะที่มันคล้ายๆกันนะแม่
ละกำ
สละกับละกำนะ สละมันจะยังไง แตกต่างไงคะ
สละจะหวานกว่า
อาจจะหวานกว่า
สละสุมารี
ต้องสุมาลีด้วยนะ
ใช่
อืมอร่อย นี่ นี่ส้มแม่เหมือนกันนะคะ ร้าน พี่หนูนะคะโอ้เหลืองน่ากินมาก
เหลือง อ่าชะนีไข่
ชนี
จันทบุรีครับ จันทบุรี
อ๋อจันทบุรีคือช่วงที่มอสมานี้เป็นช่วงของจันทร์นะคะ
อ่า อ่า ช่วงผลไม้จันทร์กำลังออกครับ แต่ยังไม่เยอะ
สาวยาคูมาแล้ว วันนี้สาวยาคูมาอยู่ตรงหน้า โอ้ก็ยังมีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวนี้ยาคูเขาขายเท่าไหร่คะ
ขวดละแปดบาทแล้วค่ะ
อยากคุยยกนิ้วสักหน่อยสิ
ขวดขวดละแปดบาทโอ้แต่เหมือนขวดใหญ่กว่าเมื่อก่อนเนาะขนมครกแบบในนี้ตลาดหลายเจ้ามากๆโบราณนี่ก็โบราณนะ
โบราณค่ะ โบราณโบราณอร่อยหวานมันนะยายแจ้วตลาดใต้
อ่า อ่า ไก่ไทย
แม่ค้ารีบหันหน้าเลยไม่ใช่อะไรนะ อ๋อเนื้อเนื้อไก่ไทยมันจะแน่นเลี้ยงชาวบ้านธรรมดาค่ะ
วันนี้ซื้อไปทำเมนูอะไรคะพี่
เออเออเออคุยแบบ
จะทำต้มยำให้ลูกค่ะ
ต้มยำไก่บ้านนะ
ต้มยำทางเหนือ
อ๋อยำทำเหนือเป็นคนเหนือเหรอคะ
คนลำปางเจ้า
เป็นคนละมังเจ้าแล้วมาอยู่พิโลกนานยังคะ
สามสิบกว่าปี
สามสิบปีนะคะตอนนี้ก็น่าจะ
เป็นคนพิโลกแล้ว
เรียกว่าคนพิโลกแล้วต้องคนพิโลกนะ
คนพิโลกแล้ว ย้ายมาอยู่พิโลกนานแล้ว
อ๋อโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
จะบอกนะว่า F นี่ เอฟ ซี
ใช่
อ้าวโห เอฟ ซี มอสมีทุกคนนะ
มาสายอ่ะ
โอ้นี่ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ขายอะไรคะ
ขายอาหารขายพวกแกงค่ะ
ขายแกง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วหมดอีกแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ มอสมาแน่ใครนะคะ มอสแน่มอส
พวงมาลัยขายพวงเท่าไหร่
พวงละห้าบาท
พวงนี้พวง
กับสิบบาท
พวงห้าบาทสิบบาทนะ
อ่า
นภันนี่เป็นเพื่อนแม่มาตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย
เด็กๆอะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
อยู่ดูด้วยกันมาแต่ก็ เด็กๆอะ
อ๋อ
อ่า
แน่แล้วไม่รู้เป็นไงนะเพื่อนแม่แต่ละคนจะต้องแบบเนี่ยแฟชั่นนะผมนะแน่ <laughs> โอเค นี่เราก็เดินกันจะมาจน สิบโมงเช้าแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะว่าอาจจะแบบไม่ได้แวะทุกร้านนะคะ ว่าแต่ละร้านนี่ก็ มีแต่ของแบบน่ากินน่ากินเนาะ แล้วตลาดเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ตีห้าแล้วนะคะ เรามาประมาณ เจ็ดแปดโมงเราคิดว่าเฮ้ยเขายังอยู่ ปรากฏว่า สิบโมงนี่คือดูดิเกลี้ยงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาที่พิษณุโลกนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ตลาดใต้พิษณุโลกนะคะ ก็ มีของกินเยอะเลยนะ จริงๆมันมียังมีอีกหลายๆร้านนะคะ วันนี้มอก็อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะว่าตอนนี้เป็นยังไง ทุกอย่างก็ยังคึกคักนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงอ๋อและที่สำคัญนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาทักทายกันนะคะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย